การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดันซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมอาหาร เมนูผัดกะเพรา อาหารจานด่วนประจำชาติ ต่อยอดเปิดเวทีมหกรรมกะเพราเขย่าโลก ผัดกะเพราไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพกำหนดจัดงาน World กะเพราไทยแลนด์กลางปี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมหัวลำโพง เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและเหล่าผู้ที่ชื่นชอบการกินได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูกะเพราที่หลากหลาย พร้อมค้นหายอดฝีมือผัดกะเพราชิงแชมป์ประเทศไทยชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งล้านบาท
เป็นเรื่องของการที่สนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะเรื่องของอาหารให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะเมนูกะเพราถ้ากะเพราเป็นที่รู้จักเกินมากขึ้นเป็นเมนูที่ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของการเร่งรัดการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องอาหารผู้ชนะจะต้องมอบศูนย์ให้กับประเทศไทยก็จะทำให้กะเพราเป็นที่รู้จักและกะเพราก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือในอยู่ในต่างประเทศก็ตามครับ